เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่ก็มาที่วัดพระธาตุดอยเวานะซึ่งอยู่ที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายซึ่งถือว่าเป็นวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยก็เป็นธรรมะจัดสรรให้ได้มาที่นี่นะเพราะว่าตอนแรกก็ตั้งใจจะไปที่วัดถ้ำผาจมซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม นู้นนะของหลวงพ่อวิชัยแต่พอดีรถมันเขาห้ามเลี้ยวมานะก็เลยต้อง เลี้ยวก็เข้ามาเลยเข้ามาทาง วัดพระธาตุดอยเวาวันก่อนมาที่นี่ก็ปิดนะมาไม่ได้ก็ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยวันนี้ก็ได้มาคุยในพระไตรปิฎก เล่มที่57นะของฉบับมหามกุฏ ราชวิทยาลัย นะซึ่งมีเนื้อหาสาระนะที่ว่า เด็กผู้มีปัญญาเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ได้นะมีปัญญาก็เป็นผู้ใหญ่แต่ว่า แต่คำว่ามีปัญญาในที่เนี่ยมันหมายถึงว่ามีปัญญารู้ผิดชอบชั่วดีนะไม่ใช่มีปัญญาว่าเรียนหนังสือเก่ง นะแต่ว่าขาดความกตัญญูมีความก้าวร้าวอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ไม่ใช่ว่ามีปัญญานะมีปัญญาก็ต้องเป็นคนที่แบบรู้ดีรู้ชั่วอ่อนน้อมถ่อมตนมีความกตัญญูกตเวทีมีความเมตตากรุณามีการให้เกียรติผู้อื่น ไม่ก้าวร้าวอะไรต่างๆอย่างเงี้ยถึงจะถือว่าเป็นผู้มีปัญญา นะเพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกเล่มนี้ก็บอกว่าเด็กผู้มีปัญญาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ได้แต่ว่า คนโง่แม้ว่าจะอายุมากก็เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้นะในความหมายของพระไตรปิฎกเล่มนี้ นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของ การที่ให้เราอยู่ในความไม่ประมาทว่าการเวลานั้นเนี่ยมันย่อมกลืนกินสรรพสิ่งกลืนกินสัตว์ทั้งปวงแม้แต่ตัวของเวลาเองก็ตาม นะอย่างวันที่20 กันยายน 2566 ก็ผ่านไปแล้วกินไปหมดแล้วนะเหล่านี้เป็นต้น นะนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องราวของการมีบริวารนะการมีบริวารหรือมีลูกน้อง นะ ในหมู่มนุษย์เนี่ยคนที่มีบริวารมากนะก็ชื่อว่าเป็นใหญ่ในหมู่บริวารนั้น นะซึ่งความเป็นใหญ่ในหมู่บริวารก็ต้องมีความเมตตากรุณามีน้ำใจมีการให้เกียรตินะไม่ใช่ว่าให้แต่เงินเพียงอย่างเดียวอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของ ความเสื่อมนะความเสื่อม ที่ทั้งมนุษย์และสัตว์เนี่ยไม่รู้ได้ว่า ความตายจะมาถึงเมื่อไหร่นะ เปรียบเหมือนข่ายเหมือนบ่วงนะที่ นายพราน ดักล่าสัตว์เนี่ยแม้แต่นักเดินป่าเองก็ยังต้องกลัวระมัดระวังเรื่องของบ่วงเรื่องของข่าย หรือว่ากับดักสัตว์อะไรต่างๆเหล่านี้บางทีก็โดนคนได้หรือแม้แต่ในสมัยก่อนในสงครามเขาค้ออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยก็มีพวกกับระเบิดมีอะไรต่างๆมากมายนะเพราะนั้น สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยความเสื่อมในเวลามีในเวลาใดเนี่ยสัตว์ใกล้จะสิ้นชีวิตเนี่ยไม่รู้ถึง ข่ายหรือบ่วงนั้นได้เลยนะนี่ก็เป็นเนื้อหาในพระไตรปิฎกเล่มที่57นะ ซึ่งหลวงพี่ก็จะได้อ่านให้ฟังนะว่า ในหมู่มนุษย์ก็เหมือนกันนะแม้เด็กถ้ามีปัญญาก็เป็นผู้ใหญ่ได้นะคนโง่ถึงร่างกายจะใหญ่โตก็เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ นะอย่างที่บอกอะปัญญาในที่นี้หมายถึงปัญญารู้ดีรู้ชั่วไม่ให้เรียนหนังสือเก่ง นะ แต่เป็นคนก้าวร้าวอกตัญญูอย่างเงี้ยไม่ใช่ละนะมันต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความกตัญญูกตเวทีนะมีความอ่อนน้อมถ่อมตัว กิริยามารยาทเรียบร้อยไม่ก้าวร้าวอย่างเงี้ยถึงจะถือว่าเป็นเด็กที่มีปัญญาแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือได้นะ หรือ ในเนื้อหาที่ว่าการเวลานั้นเนี่ยย่อมกินสัตว์ทั้งปวงพร้อมทั้งตัวเองด้วยนะเพราะนั้นเราต้องอยู่ในความไม่ประมาทเวลามันก็ผ่านไปตลอดแหละนะผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆนะที่เราต้องอยู่ในความไม่ประมาทแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ยังทรงตรัสไว้ว่าให้เราทั้งหลายเนี่ยจงยังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมนะด้วยความไม่ประมาทเหล่านี้เป็นต้นนะ นอกจากนี้นะก็ยังมีในเนื้อหาสาระ นะ ในเนื้อหาสาระของ ว่าในหมู่มนุษย์ที่มีบริวารมากเนี่ยนะ ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นใหญ่ในบริวารเหล่านั้นเหล่านี้เป็นต้นนะหรือในเรื่องของความเสื่อม นะความเสื่อมซึ่งแบบว่ามันก็มีด้วยกันทั้งนั้นนะโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆนะโดยเฉพาะโรคมะเร็งนะมันก็3 เดือน 5 เดือนก็ตายได้ความเสื่อมจะมีในเวลาใด สัตว์ใกล้จะสิ้นชีวิตในเวลาใดในเวลานั้น ถึงจะมาใกล้ข่ายแล้วบ่วงก็รู้ไม่ได้คือไม่รู้ว่ามันจะตายวันไหน นะรู้ไม่ได้เพราะนั้นเราก็ต้องอยู่ในความไม่ประมาททั้งหลายทั้งปวงนะเข้าใจใน สัจธรรมความเป็นอยู่ของชีวิตการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะความสุขความทุกข์เป็นของคู่กัน นะการที่เข้าใจถึงความว่างหรือสุญญตานะอย่างเราอาศัยรถยนต์อย่างหลวงพี่เดินทางก็มีลูกศิษย์ขับรถให้ก็อาศัยรถยนต์มานะถ้ารถยนต์ในรถยนต์ไม่มีที่ว่างแล้วจะนั่งยังไงอ่ะเพราะนั้นก็ต้อง อาศัยความว่างนี่แหละนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นในเรื่องของ เด็กที่มีปัญญานะก็ต้องรู้ถึง ความกตัญญูกตเวทีนะนับถือคนสมัยเก่าที่เรียกว่าโบราณบัณฑิต นะว่า โบราณบัณฑิต ซึ่ง นำคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือคำสอนครูบาอาจารย์มากล่าวในเรื่องของความมีจิตแจ่มใสไม่ขุ่นมัวนะมีใจ โอบอ้อมอารีนะนึกถึงประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นนะพูดจาก็มีความไพเราะอ่อนหวานต่างๆเหล่านี้เป็นต้นและถึงคราใดที่ต้องมีการตัดสินใจ ก็สามารถที่จะตัดสินใจด้วยความเด็ดเดี่ยว นะความรู้บุญคุณนะมีความเสมอต้นเสมอปลายในคราใดที่เกิดวิกฤตก็สามารถที่จะมีความกล้าหาญที่จะออกมาเผชิญกับปัญหาทั้งหลายเหล่านั้นนะมีความไม่ท้อถอยนะมีความมุ่งมั่นมีความเด็ดเดี่ยว นะทำการงานใดก็มีความรอบคอบนะในฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาที่มีการพิจารณาใคร่ครวญนะมีความเพียรในเรื่องของวิริยะนะในพละห้าสัตตาวิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นต้น นะมีจิตใจเมตตากรุณาเข้าใจผู้อื่นในสัมมาเข้าใจในสัมมาทิฏฐิว่าเราไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนจิตใจคนอื่นได้นะ เราต้องเปลี่ยนตัวเราเองนะเพราะนั้นอย่าไปหวังที่จะเปลี่ยนคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะนั้น คนเราทำอะไรก็ต้องเป็นมัชฌิมาปฏิปทานะอย่าทำอะไรที่แบบว่ามันดีเกินเหตุจนคนก็ระแวงว่าเฮ้ยอะไรมันดีเกินไปเปล่าวะอะไรเงี้ยหวังอะไรเปล่าก็ต้องแบบดีแบบพอเหมาะพอควรนะ เพราะฉะนั้นในคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้แต่พระเจ้าพิมพิสารนะได้ฟังคำเทศนาขององค์พระศาสดาแล้วเนี่ยก็เกิดความ ชื่นชม สมนัต นะขอเป็นพุทธมามกะนะ ซึ่งสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสสอนกับ พระเจ้าพิมพิสารนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของนั่นแหละคือในเรื่องของอิทธิบาทสี่นะโพธิปักขิยธรรม37ประการต่างๆเหล่านี้นะความรู้ในสติปัฏฐานนะในกายเวทนาจิตธรรมทำให้เราเกิดทำให้พระองค์ท่านนี้เกิดความสำรวมนะสำรวม ในพระอิริยาบถนะมีจิตใจที่ ปฏิพัทธ์นะต่อคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพียบพร้อมนะเปี่ยมไปด้วยความมีพระเมตตา ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น และมีความไม่ประมาทในการ ดำรงชีวิตต่างๆนะ มีความไม่หวั่นไหว นะมีใจโอบอ้อมอารีต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะมีความกตัญญูกตเวทีอย่างในสมัย โบราณในสมัยพุทธกาลเนี่ยของ เนื้อหาของพระสารีบุตรเนี่ยพระสารีบุตรซึ่งนับถือพระอัสสชินะนับถือพระอัสสชิเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยพระสารีบุตรนั้นมีความเคารพพระอัสสชิมากทราบว่าพระอัสสชิ อยู่ตรงไหนเนี่ยเวลานอนของพระสารีบุตรเนี่ยก็จะหันศีรษะไปทางพระอัสสชิเหล่านี้เป็นต้นแต่เพราะนั้นความกตัญญูกตเวทีความเป็นผู้ที่บูชานะ บูชาครูบาอาจารย์นะบูชาพ่อแม่นะ ซึ่งบางทีความรักของพ่อแม่ใน กรณียเมตตาสูตรที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในเมตตัญจะสัพพโลกัสมิงว่าให้มนุษย์นั้นเนี่ยพึง มีความรักต่อการประดุจมารดาที่มีความรักต่อบุตรครูบาอาจารย์ท่านก็เลยเอาบทเมตตัญจะสัพพโลกัสมิงเนี่ยเอามาใช้สวดนะสวดในการ อธิษฐานหน้าศพนะเพื่อให้ เหมือนเป็นคติความเชื่อว่าให้ ยมพบาลได้โปรดเมตตาในจิตวิญญาณของผู้ตายต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือแม้แต่ในเรื่องของ เมื่อพระพุทธองค์เสวยพระชาติเป็นลูกนกคุ้มนะไฟป่า พ่อแม่ออกไปหาอาหารไฟป่า เกิดลุกไหม้ขึ้นในป่าเนี่ยลูกนกคุ้มยังบินไม่ได้ยังเดินไม่ได้ก็อธิษฐานจิตขอความรักของพ่อแม่ได้โปรดคุ้มครองไฟก็ดับลงอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้น การที่แบบว่าเรามีความเมตตานึกถึง ครูบาอาจารย์บางทีเรามีปัญหาชีวิตเนี่ยบางทีเราอธิษฐานนึกถึงความรักของพ่อแม่นะนึกถึงความมีเมตตาของครูบาอาจารย์เนี่ยบางที ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงบางทีมันก็ ผ่อนหนักเป็นเบาหรือหายไปได้โดยอะไรอ่ะโดยปาฏิหาริย์ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะคนเราบางทีมันเราไม่รู้ไงว่าในอดีตชาติเราทำอะไรมาอย่างชาตินี้ก็เหมือนกันคนที่แบบเกิดมาใน ชาติตระกูลที่สมบูรณ์พร้อมทั้งทรัพย์สินทั้งชื่อเสียงเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญเก่าเขาทำมาดีแต่ว่าบางคนอาจจะเกิดมาในตระกูลที่ยากจนนะหรือว่าเกิดมาแล้วเกิดพิการทางสายตาบอดมองไม่เห็นอะไรเงี้ยมันก็เป็นกรรมเก่าที่พระองค์ทรงตรัสว่า กัมมะสโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโนที่ว่าบุคคล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย นะบุคคลทำกรรมอันใดไว้เนี่ยก็ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นเพราะนั้น พระองค์ได้ทรงตรัส สอนพระสาวกว่าให้อยู่ในความสันโดษมีความสมถะนะพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่พอใจในเสนาสนะใน การบิณฑบาตอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นมีความสงบกายใจนะ ต่างๆเหล่านี้แล้วก็ ขอให้พระสาวกเนี่ยได้เจริญเมตตาแผ่ออกไปนะเพราะว่า พลังแห่งความเมตตาเนี่ยมันเป็นพลังที่มีอานุภาพแล้วก็ยิ่งใหญ่นะเกิด ความสัมพันธ์ที่ดีได้นะ ตามหลักมนุษยสัมพันธ์เนี่ยนะความมีเมตตากรุณาเนี่ย มันช่วยได้นะเพราะนั้นพลังแห่งความมีเมตตามันก็เป็นพลังจิตที่ยิ่งใหญ่นะที่ยิ่งใหญ่ได้นะเพราะนั้น ก็ขอให้เรานั้นเนี่ยได้มีความแบบเข้าใจนะในความเป็นจริงของชีวิตในเรื่องของกรรมนะบางทีอาจจะ บางคนอาจจะมีในสมัยหลังจากพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็มีเรื่องราวในตำนานธรรมระหว่าง พระกุมารกัสสปะซึ่งเป็น พระสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระกุมารกัสสปะกับพระมหากัสสปะนี่เป็นพระอรหันต์คนละองค์กันนะ พระมหากัสสปะนี่เป็นพระสาวกรุ่นพี่เป็นผู้นำในการสังคายนาแต่พระกุมารกัสสปะเนี่ยเป็นลูกของนางภิกษุณีแต่ว่าเป็นผู้ที่แบบว่า นางภิกษุณีนั้นตั้งท้องก่อนมาบวชนะโดยไม่รู้ว่าตั้งท้องแล้วตอนหลังพอบวชไปแล้วถึงรู้แล้วก็คลอดลูกออกมาอะไรต่างๆนี้ก็พระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตเพราะ ว่าให้บวชต่อได้เพราะว่านางไม่รู้ไง แล้วพระกุมารกัสสปะเนี่ยก็แบบได้รับการเลี้ยงดูจากนางภิกษุณีแบบพวกนางภิกษุณีในอารามของภิกษุณีเนี่ยก็ทำให้พระกุมารกัสสปะเนี่ยเป็นผู้ที่มีวาจาอ่อนหวานไพเราะพูดจาดีอ่ะนะในคาถาชินบัญชรเป็นคาถาโบราณคาถาชินบัญชรนี่เป็นคาถาโบราณนะเพียงแต่ว่าสมเด็จโตท่านเอามา ปรับปรุง อักขระให้สอดคล้องไม่ใช่ว่าสมเด็จโตท่านประพันธ์นะมันเป็นคาถาโบราณก็ยัง มีถ้อยคำที่ว่าให้อัญเชิญพระกุมารกัสสปะเนี่ยมาประทับที่ริมฝีปาก นะคือเป็นผู้ที่มีวาจาอ่อนหวานพูดจาอะไรแล้วเนี่ยคนฟังก็จะ เคลิบเคลิ้มแบบว่าดีอ่ะคือแบบเลื่อมใสอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีการโต้เถียงกันระหว่าง พระเจ้าปาลาติกับพระกุมารกัสสปะ โดยพระเจ้าปาลาติเนี่ยบอกว่าเอ๊ะที่พระศาสดาของท่านสอนเรื่องแบบว่า ไปนรกไปสวรรค์เนี่ย เราเนี่ย ผมเนี่ยก็ ก่อนจะลงโทษก่อนจะประหารชีวิตนักโทษก็บอกนักโทษนะว่า เอ้ยนักโทษพอตายไปแล้วเนี่ยไปตกนรกที่ไหนเนี่ยกลับมาบอกด้วยนะ ว่ามันเป็นยังไง นะแล้วแบบบางทีผมไปเยี่ยมคน นะเยี่ยมอำมาตย์ที่แบบว่าเป็นคนดีมากเลยใกล้จะตายผมก็บอกกับอำมาตย์นะว่า อำมาตย์ถ้าตายไปแล้วขึ้นสวรรค์ไปแล้วมาบอกกันบ้างนะว่าสวรรค์มันเป็นยังไง แล้วผมไม่เห็นมีนักโทษไม่เห็นมี อำมาตย์มาเล่าให้ผมฟังเลยว่านรกเป็นไงสวรรค์เป็นไงผมไม่เชื่อหรอกไม่มีหรอกตายแล้วมันก็สูญ พระกุมารกัสสปะก็เลย กล่าวกับ พระเจ้าปาลาติว่าโอ้ท่านมหาบพิตร มีไหมครับนักโทษของท่านที่อยู่ต่างเมืองมีไหมที่แบบว่า จะถูกท่านลงโทษ กักขังหรือประหารชีวิตน่ะพระเจ้าปาลาติบอกว่ามีดิท่านมีทำไมเหรอ พระกุมารก็บอกว่าเอาถ้าอย่างนั้นแล้วมีไหมว่านักโทษถ้าเกิดนักโทษขออนุญาตท่านเนี่ยว่าขอกลับไปเมืองของเขาเนี่ยเพื่อจะไปบอกกล่าวกับญาติพี่น้องของเขาเนี่ย ท่านจะอนุญาตไหม โอ้ยผมไม่อนุญาตหรอกอนุญาตไปมันก็หนีนี่แหละก็เหมือนกันแหละคนไปอยู่นรกแล้วมันก็ ยมบาลก็ไม่กลับมาหรอกนะหรือแม้แต่แบบขึ้นสวรรค์ก็เหมือนกันเวลาบนสวรรค์กับเวลาบนนรกมันไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากัน นะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นเราก็ต้องเชื่อในเรื่องของบุญบาปอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น เมื่อเราได้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตเช่นนี้ว่าโลกใบนี้มันมีความกว้างใหญ่ไพศาลเพียงแค่เราเห็น แค่ที่อำเภอแม่สายเนี่ยอันนี้สองภูเขาที่อยู่ด้านหน้านี้ด้านซ้ายนะที่มีพุทธรูปนี้เป็นฝั่งไทยนะแต่ว่าภูเขาลูกขวานี่เป็นพม่าแล้วนะเพราะนี่มันเป็นชายแดนพม่ามี แม่น้ำแม่สายเล็กๆที่พวกเราอาจจะมองไม่เห็นนะอยู่ตรงกึ่งกลางเนี่ยกั้นอยู่นะก็เป็นสองฝั่ง ระหว่างไทย กับพม่าแล้วต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่ วัดพระธาตุดอยวาวแห่งนี้นะมาพูดคุยนะถึงในพระไตรปิฎกเล่มที่57ว่าโลกนี้เป็นของกว้างนะเดี๋ยวนี้ข่าวสารมันไปเร็วแม้เหตุการณ์เมื่อ5วันที่แล้วเขื่อนแตกที่ลิเบียตายทั้ง 20,000 ศพหรือมากกว่านั้นเนี่ยข่าวเขายังก็ออกมาแบบ เร็วอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นเนี่ยก็เรา ก็ต้องยอมรับสภาพว่าบางทีความตายมันยังไงอ่ะมันก็ ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะจะมายังไงอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นวันนี้หลวงพี่เองก็มาเดินทางมาจากท่าตอนมาที่ อำเภอแม่สายนะเพื่อที่จะมาอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่57ในวันนี้ก็ผ่านหลายวัดนะไม่ว่าจะเป็น วัดดอนมูลวัดป่าเปาวัดสันนาวัดเวียงคำขาววัด ป่าซางหลวงนะวัดพระธาตุจอมสักทองวัดเวียงพานนะวัดแม่คำวัดถ้ำปลานะวัดบ้านจ้องอะไรเนี่ยหลายวัดนะก็ขอให้วัดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดทั้งหลายเหล่านี้ได้ ประทานพรกับพวกเราทุกท่านด้วยนะในวันนี้ก็ได้มาที่แห่งนี้นะ สุดแดนแห่งสยามคุยถึงพระไตรปิฎกเล่ม57ที่เป็นเรื่องราวของเด็กที่มีปัญญาก็เป็นผู้ใหญ่ได้นะแต่ว่าก็ต้องเป็นปัญญาก็คือปัญญาที่มีความเมตตากรุณารู้ บุญบาปนะ ขอให้เราอยู่ในความไม่ประมาทเพราะกาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสิ่งทั้งหลายไป นะครับ ความเสื่อมในเวลาใดความจะตายในเวลาใดเนี่ย มันไม่อาจจะรู้ได้แม้ใกล้จะโดนข่ายโดนบ่วง ที่ดักเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าจะโดนตอนไหนเหล่านี้เป็นต้นในวันนี้ได้มาที่ เหนือสุดแดนสยาม ถิ่นเมืองงามแน่แท้เป็นหนักหนามากล่าวขานถึงข้อความในพระไตรปิฎกนาซึ่งเป็นเรื่องของผู้มีปัญญาที่งดงามความมีปัญญาในที่นี้คือรู้สิ่งชั่วดี ตามแก่นสารมีกตัญญูเมตตา อยู่ การให้ทาน รู้ เหตุรู้ การรู้เวลา รู้เหมาะรู้ควรเป็นอย่างยิ่ง สิ่งแท้จริงนี้ช่างงามเป็นหนักหนา ความเสื่อมในชีวิตหรือความตายที่อาจจะมีมาเราไม่อาจรู้ได้เลยนาว่าจะมา เมื่อใดกัน โลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลนักที่เราจะ มุ่งมั่นแสวงหา มองเห็น รู้ซึ้งถึงความจริงทุกสิ่งมาความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นแน่นอนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นมีหลักมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมั่น มีเมตตากรุณาเบิกบานพลัน มีความอ่อนน้อมกายวาจาใจนั้นย่อมงดงาม ชีวิตนั้นบางครั้ง ก็หลากหลาย เกิดมาจนเกิดมารวยมีมากมายตามแก่นสารนั่นเป็นเพราะเหตุแห่งผลกรรม มานมนานที่เรา ไม่รู้ถึงอดีตการชาติก่อนเลย ขอให้มีจิตแจ่มใสเบิกบานยิ่ง มองความจริงทุกสิ่ง นั้นดีหนาว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงและเป็นอนัตตา พูดจาใดๆขอให้ อ่อนหวานและงดงาม มีความเสมอต้นเสมอปลายนั้นดียิ่งกล้าหาญในทุกสิ่งทุกสถานทำการงานใดมีความรอบคอบตลอดกาลมีปัญญาที่เหมาะสมนั้น ช่างงดงามเมื่อมีวิกฤตในชีวิตอย่าหวั่นไหว ให้ดวงจิตตกต่ำได้ อย่าให้มีความเครียดในจิตใจเพราะอาจเกิดเป็นมะเร็งได้ เช่นนั้นเลย สิ่งที่เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์นั้นเป็นสิ่งสำคัญ สุดมั่นหมายให้เราเลือกกระทำแต่สิ่งที่ดีงามตลอดไปชีวิตย่อมเจริญได้อย่างแน่นอนขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกในเล่มที่57ในวันนี้ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใด ขอจนสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้ และ หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร